โรงแรมพัทยาซีวิวซอยสี่ถนนเลียบหาดเมืองพัทยาได้ปรับแผนการตลาดสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยการใช้พื้นที่ชั้นล่างของโรงแรมเปิดตัวร้านสตาร์ยำ ร้านอาหารไทยอีสานที่ให้บริการเมนูหลากหลายประกอบด้วย เมนูยำชนิดต่างๆ ยำนัวกุ้งสด ยำปลาร้าแซลมอน ยำนัวหมึกสาย เมนูผัดฉ่า กระเพรา โดยใช้วัตถุดิบสดจากทะเล อาทิหอยเชลล์ กั้งกุ้ง ปู ปลา หมึก และอื่นๆ รวมทั้งขาแกะตุ๋น และเนื้อขาวัว รวมทั้งเมนูอาหารอีสาน เมนูต้มยำ ส้มตำ และอาหารหลักอื่นๆ โดยเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เปิดให้บริการทุกวันใน สอง ช่วงเวลา คือตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา นายนพดล อังสโวทัย ผู้บริหารโรงแรมพัทยาซีวิวได้เผยว่า ร้านสตาร์ยำโรงแรมพัทยาซีวิว สามารถรองรับลูกค้าได้ตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคระบาดของสบค ในเรื่องการเว้นระยะห่างประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ท่าน และมีบริการแบบ Delivery โดยสามารถใช้บริการผ่าน Grab Food Panda และ ไลน์ แมน โดยหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับร้านอาหารที่ถูกใจลูกค้าชาวไทยที่มาพักผ่อนยังเมืองพัทยาในช่วงเวลานี้